ยินดีต้อนรับครับนี่คือรายการ ChickenGamie พบกับเรื่องเล่าและตำนานลี้ลับกับสถานที่สวยงาม 10 แห่งที่เสี่ยงตายที่สุดครับ เป็นที่รู้กันดีอยู่ครับว่าบนโลกของเรานั้นมีสถานที่ที่อากาศสุดเลวร้ายสำหรับคนและสัตว์อยู่มากมายครับ ถึงกระนั้นก็ตามบางที่ก็กลายเป็นสถานที่ที่ท้าทาย และก็สวยงามจนผู้คนอยากจะไปเยือนอยู่ดี มาดูกันครับว่ามีสถานที่ที่ไหนบ้างในโลกนี้ครับ หุบเขามรณะครับ Death Valley National Park USA หุบเขามรณะนี้เป็นทะเลทรายอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกาครับ บริเวณเขตแดนระหว่างรัฐแคลิฟอร์เนียกับรัฐเนวาดา เป็นสถานที่ที่มีอุณหภูมิถึง 49 องศาเซลเซียส แค่ความร้อนระดับนี้ก็อันตรายแล้ว แต่อุณหภูมินี้ยังไม่ใช่ระดับที่ร้อนที่สุด แถมสถานที่นี้ยังเต็มไปด้วยหุบเขาหินที่แห้งแล้ง มองไปทางไหนก็มีแต่หิน อันตรายอย่างมาก ถ้าหลงมาติดอยู่ที่นี่โดยไม่มีรถ สถานที่แห่งนี้อันตรายจนติดอันดับ เพราะสภาพอากาศเดธวัลเลย์นั้น ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ร้อนที่สุดในโลก โดยในวันที่ 10 กรกฎาคม 1913 มีการวัดอุณหภูมิของหุบเขานี้ครับ โดยผลที่ได้นั้นสูงถึง 56.7 องศาเซลเซียส หรือ 134 องศาฟาเรนไฮต์และนั่นเป็นอุณหภูมิที่สูงที่สุดตลอดมาที่วัดได้จากพื้นผิวโลก ที่นี่เป็นคล้ายกับเขาวงกตและแห้งแล้งทุรกันดาร แทบไม่มีฝนตกเลยในแต่ละปีหรือตกติดต่อกันถึง 1 เดือน และต่ำกว่าระดับน้ำทะเลถึง 86 เมตร ในวันที่แห้งแล้งก็แล้งจัด ในวันที่ฝนตกก็มีสภาพอากาศที่โหดร้าย เดธวัลเลย์ยังมีการเกิดพายุที่รุนแรงอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งทำให้เกิดฟ้าผ่าและน้ำท่วมตามมา โดยในวันที่ 18 ตุลาคม 2015 เกิดพายุที่ทำให้พื้นทะเลทรายเกือบทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยน้ำกันเลยทีเดียวครับ มาดูสถานที่ที่ 2 กันครับ หุบเขาวอชิงตันใน USA จากสถานที่ที่อากาศหนาวเย็นและไม่มีสิ่งกีดขวางภัยธรรมชาติเลยอย่างสถานที่นี้ครับ เป็นสถานที่แรกที่มีลมแรงที่สุดในโลก พื้นที่กว้างใหญ่ขนาดนี้เมื่อมีภัยจากลมพายุ จะมีลมที่รุนแรงขนาดไหน ลมที่นี่มีความเร็วประมาณ 203 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 327 กิโลเมตร แต่ลมแรงไม่ใช่อันตรายเพียงอย่างเดียวครับ เพราะอุณหภูมิที่นี่ก็โหดร้ายเช่นเดียวกัน ทั้งอากาศที่เย็นเยือกและก็หิมะที่ตกหนักตลอดเวลา ทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่อันตราย จึงไม่น่าแปลกใจครับที่เมาท์วอชิงตันมียอดของการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวสูงทุกปี ดูสภาพไม่น่ามาเที่ยวกันเลยนะ แต่อันตรายแบบนี้ก็ยังมีคนมาเยือน มาดูภูเขาไฟซีนาบุงที่อินโดนีเซียกันครับ มาที่เอเชียใกล้บ้านเราอย่างอินโดนีเซีย ดินแดนที่มีภูเขาใหญ่น้อยและก็ภูเขาไฟเป็นจำนวนมาก เขาซีนาบุงเป็นภูเขาไฟในซูมาตราเหนือประเทศอินโดนีเซีย มีการไหลของลาวาที่เย็นตัวแล้วด้านข้างของภูเขา การปะทุครั้งล่าสุดก่อนหน้าพ.ศ. 2553 เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2143 การพ่นไอน้ำแก๊สและก็ลาวาทั้งรอยแตกบริเวณภูเขาได้รับการบันทึกครั้งล่าสุดในพ.ศ. 2455 แต่ไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวได้รับการบันทึกอีก จนกระทั่งการปะทุในช่วงเช้าของวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2553 จากการปะทุในปี 2553 Sinabung เป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่สงบไปนานแล้ว และก็กลับมาปะทุขึ้นอีก เช่นเดียวกับภูเขาไฟอีกหลายลูกทั่วโลก เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2553 Sinabung ได้เกิดการปะทุขนาดย่อมขึ้น ก่อนหน้าวันดังกล่าวการปะทุได้พ่นเอาเถ้าถ่านลอยสูงขึ้นไปในชั้นบรรยากาศกว่า 1.5 กิโลเมตร และลาวาได้ไหลทะลักออกมาจากปล่องภูเขาไฟ เขา Sinabung สงบมาเป็นเวลาหลายศตวรรษ โดยการปะทุครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในพ.ศ. 2143 เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม ชาวบ้านจำนวน 6,000 จาก 30,000 คนที่ถูกอพยพออกไปจากพื้นที่เมื่อเกิดการปะทุได้ย้ายกลับเข้าไปอาศัยอยู่ที่เดิม Sinabung เป็นภูเขาไฟที่จัดอยู่ในหมวดหมู่ B ซึ่งหมายความว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง แตกต่างจากหมวดหมู่ A ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง ผู้คนจึงมาอาศัยและก็มีบ้านมีครอบครัวที่นี่ แต่มันก็อันตรายไม่ใช่น้อยครับ เมื่อต้องมีบ้านพักติดอยู่กับภูเขาไฟ มาดูเกาะงูที่ Brazil กันครับ สถานที่นี้อันตรายเกินกว่าจะพักอาศัยหรือมาเที่ยวได้ เกาะชื่อยาวนี้นะครับ อินยาดาเกรมาดากรอนจี เป็นเกาะแห่งหนึ่งซึ่งอยู่นอกชายฝั่งรัฐเซาเปาโลใน Brazil บางครั้งถูกเรียกว่าเกาะงูคลั่ง เพราะเป็นเกาะที่เต็มด้วยงูพิษจำนวนมากอาศัยอยู่ ดังนั้นจึงกลายเป็นสถานที่ที่อันตรายมาก ทำให้ไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่หรือเข้าไปลุกรานเลย แต่อย่าห่วงครับว่าที่นี่มีแต่งูเพราะว่างูเป็นสัตว์ที่กินได้ทุกอย่าง และสถานที่นี้นะครับยังมีตัวอันตรายอย่างที่สุดอย่างงูพิษ Golden Lancehead นะครับ เป็นงูพิษที่มีความรุนแรงมากกว่างูพิษทั่วไป โดยพิษของมันนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในพิษที่ร้ายแรงที่สุดในโลก กล่าวกันว่าจำนวนงูพิษในเกาะนี้นะครับ มีมากมายมหาศาลขนาดที่ว่าในพื้นที่1ตารางเมตรมีงูเฉลี่ยถึง 5 ตัวกันเลยทีเดียว และจัดได้ว่าเป็นงูท้องถิ่นชนิดเดียวที่มีถิ่นอาศัยอยู่ที่เกาะนี้เท่านั้นครับ โดยอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นมากๆ ประมาณกันไว้ว่ามีงูชนิดนี้มากกว่า 5,000 ตัวบนเกาะครับ ดังนั้นกองทัพเรือประจำประเทศ Brazil จึงประกาศให้เกาะนี้เป็นเขตหวงห้ามไม่ให้ประชาชนเข้าไปใกล้ เพื่อป้องกันอันตราย จะมีก็แต่นักวิทยาศาสตร์ที่เข้าไปศึกษาสิ่งมีชีวิต และก็มีโอกาสกลับมาเตือนเราว่าเกาะนี้มันอันตรายครับ สถานที่ที่ 5 อุทยานแห่งชาติมาดิดิ วิวมุมสูงของสถานที่นี้มันเต็มไปด้วยธรรมชาติ ป่าไม้ที่ขึ้นหนาแน่น ธรรมชาติอันสวยงามกับความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ช่างเย้ายวนให้ไปค้นหาเสียจริงๆเลย แต่ก็น่าแปลกที่ความสวยงามมักซ่อนความน่ากลัวไว้ด้วยเช่นกัน เมื่อใดที่เราไปสัมผัสพืชของสถานที่นี้เข้านะครับ จะเกิดอาการคันคะเยออย่างรุนแรงถึงว่าทำไมมันอุดมสมบูรณ์นัก เพราะเป็นสถานที่ที่สิ่งมีชีวิตอย่างเราไม่กล้ายุ่ง ก็สถานที่นะครับ สุดแสนจะอันตรายถึงจะเขียนบอกว่าเป็นอุทยานแห่งชาติ แต่ถ้าคิดจะไปเที่ยวก็ไม่ควรที่จะไปลำพังโดยไม่มีไกด์นำทางนะครับ เพราะมันเป็นแหล่งที่อยู่ของพืชมีพิษ ถ้าคุณแค่เผลอไปโดนหญ้าที่นี่แค่นิดเดียว คุณจะเกิดอาการคันอย่างรุนแรงผื่นขึ้น และก็เวียนหัวอีกด้วยครับ และหากคุณมีบาดแผลแล้วมาเที่ยวที่นี่แล้วก็คุณก็อาจจะติดเชื้อปรสิตในเขตร้อนได้อย่างง่ายๆ มาดูที่ Russia กันครับ ที่นี่คือหุบเขาแห่งความตาย สุสานสัตว์บนคาบสมุทร Kamchatka สถานที่ที่เราจะได้เห็นซากสัตว์ตายเป็นจำนวนมาก เหมือนมันเดินทางมาที่นี่เพื่อมาฆ่าตัวตาย แต่ก็เปล่านะครับที่ได้รับฉายาว่าหุบเขาแห่งความตาย หลังจากการวิจัยดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2518 ถึง 2526 นักวิทยาศาสตร์สรุปว่าสัตว์และนกถูกฆ่าโดยก๊าซพิษที่มีความเข้มข้นสูง ซึ่งเกิดขึ้นจากภูเขาไฟ ส่วนผสมของไฮโดรเจนซัลไฟด์คาร์บอนไดออกไซด์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ครับ คาร์บอนไดซัลไฟด์และองค์ประกอบอื่นๆที่อันตรายถึงชีวิตสะสมอยู่ในที่ราบลุ่มของหุบเขาที่ไม่มีลมพัดผ่าน The Valley of Death เป็นพื้นที่ค่อนข้างเล็กยาวเพียง 2 กิโลเมตร และก็กว้าง 500 เมตรเท่านั้น ระยะเวลาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคม ทำให้ดินแดนนี้เป็นแดนสังหารจากธรรมชาติ หิมะที่ปกคลุมหุบเขาละลายเป็นน้ำ ทำให้เกิดการปล่อยก๊าซเป็นอันตรายถึงชีวิต ทำให้เกิดการสังหารเป็นทอดๆครับ สัตว์ที่มักจะตายก็คือนกที่ดื่มน้ำในแม่น้ำที่ละลาย ตามด้วยสุนัขจิ้งจอกที่เข้ามาในหุบเขาเพื่อล่าสัตว์ ซากสัตว์ที่ตายก่อนจะดึงดูดนักล่าที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เช่นหมีฟูเบอรีนเป็นต้น ร่างของสัตว์ที่ตายแล้วยังคงสภาพ เนื่องจากก๊าซพิษนั้นป้องกันแบคทีเรียที่มีหน้าที่ในการย่อยสลาย แม้แต่แบคทีเรียยังอยู่ไม่ได้เลยซากสัตว์จึงไม่เน่าเปื่อยไปง่ายๆ สิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าทำไมสัตว์ไม่วิ่งหนีเมื่อมันเริ่มรู้สึกถึงอาการ และก็ทำไมพวกมันถึงมาเยี่ยมหุบเขาในตอนแรก บางคนก็เชื่อว่าองค์ประกอบในก๊าซของหุบเขาทำให้เกิดอัมพาตบางส่วน แต่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ มนุษย์มักจะมีอาการปวดศีรษะมีไข้และอ่อนแอเมื่อเข้าสู่หุบเขาแห่งความตายนี้นะครับ บางครั้งก็นำไปสู่อันตรายถึงชีวิต สถานที่ที่ 7 เกาะทดลองนิวเคลียร์บิกินี่อะทอลครับ ส่วนอะทอลนั้นก็คือเกาะปะการังที่อยู่ในรายชื่อมรดกโลก ตั้งอยู่ในเขตไมโครนีเซียของมหาสมุทรแปซิฟิก ดูเผินๆแล้วที่นี่มีหาดทรายสวยน้ำทะเลสีเขียว ชื่อบิกินี่นี้ดึงดูดคนให้ไปเที่ยว เพื่อไปดูสาวในชุดบิกินี่ใช่หรือไม่ครับ แต่สงสัยจะผิดหวัง เพราะนอกจากสถานที่นี้จะไม่มีสาวๆแล้ว มันยังเป็นสถานที่ที่คนทั่วๆไปไม่อยากจะเข้าใกล้ เพราะว่ามันคือสถานที่ที่ใช้ทดลองระเบิดปรมาณู ถึงจะเลิกไปนานแล้ว ตอนนี้ก็ยังมีสารกัมมันตภาพรังสีเหลือค้างอยู่ มีข่าวว่าเคยมีการโยกย้ายประชากรออกจากเกาะหลายครั้ง แต่การอาศัยอยู่ที่นี่เป็นเวลานานๆนั้นก็เป็นอันตราย และเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งได้ แอ่งภูเขาไฟดาโรประตูนรกที่ Ethiopia ครับ ที่นี่มีลักษณะภูมิประเทศแปลกตาไม่เหมือนใครในโลกเลย ด้วยบ่อสีเหลืองเขียวที่ส่องแสงมีฟอง น้ำก็ร้อนเดือดตลอดเวลา อากาศโดยรอบนั้นเต็มไปด้วยส่วนผสมของพิษจากคลอรีนและก๊าซซัลเฟอร์ Danakil Depression หรือแอ่งอานาคิลครับ เป็นที่ตั้งของแอ่งภูเขาไฟดาโรมันเป็นแอ่งรูปพัดขนาดใหญ่ใน Ethiopia หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าประตูนรก มันเป็นสถานที่ที่ร้อนระอุสุดขั้ว ทั้งมีอากาศที่อันตราย ได้รับการจัดอันดับว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่แปลกประหลาดที่สุดในโลก ถึงอย่างนั้นนะครับก็ยังมีคนมาเยือนจากความแปลกของมันนั่นเอง มาดูทะเลสาบนาตรอนใน Tanzania กันครับ ทะเลสาบนาตรอนหรือทะเลสาบแห่งความตายชื่อนี้นะครับ ได้มาจากสารพิษที่มีฤทธิ์กัดกร่อนเหมือนสารฟอกขาว ที่มีอุณหภูมิสูงถึง 60 องศาเซลเซียส มันมีสภาพแย่จนแทบไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอาศัยอยู่ได้เลย นอกจากแบคทีเรียบางชนิดและก็นกฟลามิงโกสีชมพู โดยทะเลสาบนี้นะครับ ลึกกว่า 3 เมตร มีความกว้างหลายระดับ ความยาวสูงสุดที่วัดได้ก็คือ 57 กิโลเมตร กว้าง 22 เมตร พื้นที่โดยรอบนั้นได้รับฝนไม่สม่ำเสมอกันตลอดฤดูกาล ส่วนใหญ่ระหว่างเดือนธันวาคมถึงเดือนพฤษภาคม สภาพแวดล้อมที่ฆ่าสัตว์ใหญ่ๆได้ด้วยความร้อนและก็ความเค็มของการกัดกร่อน pH 12 นะครับ ระดับสารฟอกขาวที่ใช้ในบ้าน พื้นที่นี้ตั้งอยู่ในภูเขาไฟ อิลโดอินยูเลงไก พื้นที่นี้อันตรายอย่างยิ่ง จะมีก็แต่นกฟลามิงโกสีชมพูที่อาศัยอยู่ได้ โดยฤทธิ์ด่างจากแร่ธาตุโซเดียมคาร์บอเนตและก็ธาตุอื่นๆที่ไหลมาจากภูเขาไฟ ไหลลงมาสู่ทะเลสาบมีมากพอที่จะทำให้สัตว์ถึงตายได้อย่างช้าๆ สำหรับนกที่เกาะขอนไม้ชิวๆ กว่าจะรู้ตัวว่าร่างกายได้รับสารพิษก็สายไปเสียแล้ว สัตว์หลายตัวที่แวะมาที่นี่จึงมีสภาพเหมือนแห้งตายเหมือนสัตว์แช่แข็ง ยิ่งถ่ายด้วยภาพขาวดำแบบนี้ก็นึกว่ากำลังดูหนังผีอยู่ครับ สำหรับคนแล้วมันทำลายผิวหนังและก็ดวงตา ถ้าสูดอากาศเข้าไปมากๆแล้วถึงกับเสียชีวิตได้เลย แม้ทุกอย่างจะดูเลวร้าย แต่ที่นี่ดูจะมีนกฟลามิงโกที่อาศัยอยู่ได้ มากินสาหร่ายสีแดงของทะเลสาบนี้เป็นอาหาร ในสาหร่ายเต็มไปด้วยสารอัลฟาและก็เบต้าแคโรทีนที่มันชอบ จำนวนมากพอที่จะทำให้นกกว่าล้านตัวอยู่ได้โดยไม่ต้องกลัวใครมาแย่ง แถมมันยังใช้ความร้อนที่ระเหยออกมาจากทะเลสาบอบรังของมันให้อุ่นและก็แห้งพอสำหรับรังของมันเพื่อวางไข่ได้อีกด้วยครับ สถานที่สุดท้ายนะครับ บ่อน้ำเจคอบ สถานที่ยอดนิยมเป็นบ่อน้ำธรรมชาติตั้งอยู่ในรัฐ Texas สหรัฐอเมริกา ซึ่งถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปี 1850 ด้วยความสวยงามมีหลุมลึกที่มองไม่เห็นข้างใต้ ชวนน่าค้นหา หลังจากที่ถูกค้นพบมันก็กลายเป็นแหล่งโดดน้ำยอดฮิตของนักท่องเที่ยว และก็ขึ้นชื่อว่าเป็นจุดดำน้ำที่อันตรายที่สุดในโลกด้วยครับ บ่อน้ำแห่งนี้เต็มไปด้วยตะไคร่น้ำลื่นๆ มีปากหลุมกว้างประมาณ 4 เมตร มีปริมาณน้ำกว่า 10,000 แกลลอน ไหลผ่านต่อวินาที ส่วนความลึกไม่สามารถระบุได้เพราะว่ามันเต็มไปด้วยถ้ำเล็กๆที่มีโขดหินใหญ่น้อยขวางกั้น ข้างในเป็นถ้ำ4ถ้ำ โดยถ้ำแรกนั้นยังคงมีแสงสว่างลอดผ่าน ไม่ลึกมากนัก ลึกราวๆ 30 ฟุต แต่เมื่อเข้าไปด้านในกลับพบว่ามันเริ่มลึกมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะถ้ำที่ 4 ครับ เป็นถ้ำหินปูนเต็มไปด้วยโขดหินที่ซับซ้อน และที่สำคัญคือความมืด และถ้านักดำน้ำเกิดอากาศหมดระหว่างหาทางออกแล้ว แล้วก็หมดโอกาสขึ้นกลับมาได้อย่างแน่นอนเลย ถึงแม้ว่าจะมีผู้เสียชีวิตจากการดำน้ำที่นี่แล้วทั้งหมด 8 รายทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ แต่นั่นก็ไม่ได้ลดความนิยมของนักท่องเที่ยวเลยสักนิด ยังคงมีนักกระโดดไม่น้อยที่อยากจะสัมผัสความลึกที่สวยงามอันนี้นะครับ และก็มาพิสูจน์ความกล้าของตัวเองอย่างไม่ขาดสาย ไว้พบกับสาระน่ารู้และเรื่องเล่าของ ChickenGamie ได้ในคราวหน้า สวัสดีครับ